อ๋อ เนี่ยคุณพ่อมาแล้วไปกันหรือยัง ไปเลย
สิ่งดีๆหลายสิ่งคุณสัมผัสได้ไม่บ่อยครั้งนักในช่วงชีวิตหนึ่ง แต่สบู่ Imperial Leather ที่ให้กลิ่นหอมสุภาพและฟองละเอียดนุ่ม คืออีกรูปแบบหนึ่งของความล้ำค่าที่คุณสัมผัสได้ทุกวัน สบู่ Imperial Leather สบู่ Imperial Leather แจกโชคล้ำค่าสองชั้นสองล้านห้าแสนกว่าบาท พบรางวัลใต้แถบสีเงินแลกได้ทันทีโทรทัศน์สี ตู้เย็นและรางวัลอื่นๆอีกแสนกว่ารางวัล ไม่พบแถบสีเงินส่งตู้ปนหนึ่งหนึ่งปทุมธานีชิงโชคบ้านชนหทัยพร้อมที่ดิน ทัวร์ยุโรปสี่ประเทศทัวร์ท่องเมืองไทยและชุดของขวัญคัดสรร
โชคล้ำค่าสองชั้นจากสบู่ Imperial Leather รอคุณอยู่ถึง สิบห้า ธันวาคมศกนี้ โชคดีนะคะ